หลังจากที่เราใช้สารจับใบตัวนี้นะที่ถืออยู่นี่นะ
ครับ
กับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะดูดซึมเร็ว
อืม
แล้วเขาได้ต้นได้เร็วคือช่วยกันโรคอะไรได้ก็ไวขึ้นที่เราต้มยาเข้าไปที่ว่าเราฉีดยาคูไปกับตัวนี้ครับเพราะว่ามันเป็นที่ยาบามันได้ดูดซึมเร็ว
อ๋อมันจะดูดซึมเข้าใบเลย
เราก็จะทนโรคได้ไวขึ้น
อืม
กว่ายี่ห้ออื่นถ้ายี่ห้ออื่นก็ดูดซึมช้าอย่างน้อยก็ พวกโรคก็จะไม่ทันใช่ครับพอดูดซึมเร็วครับพอพวกโรคพวกอะไรมันก็จะให้ได้เร็วขึ้น
อืม อืม แล้วตัวปุ๋ยล่ะเป็นไงมั่ง
กระปุ้ยก็ ต้นจะอวบต้นแข็งแรงใบหน้า
อืม
งาม งามกว่าปกติเยอะนะครับเพราะว่าใบเบยจะใหญ่
เออเหรอ ปกติใบไม่ใหญ่เลยที่เราใช้ปุ๋ยไอ้ทุกครั้งที่ผ่านมา
ใบนิดเดียวใบเล็กไม่ค่อยใหญ่นักนี่ครับแล้วใบก็ บางแล้วก็ไม่ค่อยหน้า
นี่เหรอ
ครับ
อ๋อ
กลับใจครับก็ใช้คู่กันก็ยิ่งดีมากครับผมดูดซึมได้เร็วพอปุ้ยด้วย สารยาใบด้วยก็จะดูดซึมได้เร็วยิ่งขึ้น ทำให้ต้นแข็งแรงขึ้นครับเยี่ยม ผมลองใช้แล้วดีมากครับ
ตัวช่วยที่ขาดไม่ได้ของชาวเกษตรกร ต้องผลิตภัณฑ์สารจับใบแมกมาตราเสือลมกรดด้วยวัสดุพิเศษซิลิโคนเวตติ้งมากถึง 10%ทำให้เปียกบนพื้นผิวในพืชทำหน้าที่ลดแรงตึงผิวของน้ำให้สารเคมีต่างๆ ไม่เกาะอยู่ที่ผิวใบพืช ช่วยให้ปุ๋ย ฮอร์โมน สารปราบศัตรูพืช สารกำจัดโรคพืช และสารชีวภัณฑ์ต่างๆ ให้ละลายเข้ากันได้อย่างดี ช่วยให้ประหยัดปุ๋ยได้มากกว่า 40%ฉีดลงดินช่วยให้ดินอ่อนนุ่ม และอุ้มน้ำได้ดี ประหยัดน้ำในการลด แช่ท่อนพันธุ์เมล็ดพันธุ์ เพิ่มอัตราการงอก ทนต่อการชะล้างของแสงแดด ลม และฝน ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ผลิตภัณฑ์สารจับใบแมกมาสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลย